หนึ่งในประเพณียี่เป็งนะคะ ก็ เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยนะคะ ซึ่ง ก็ช่วงนี้จะเป็นเทศกาลแขวนโคมนะคะ ก็ใกล้ยี่เป็งเข้าไปทุกทีแล้ว ก็วันนี้เนี่ยก็จะมีเห็นคนมาแขวนโคมกันเยอะเลยนะคะ ซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่จะเข้าไปแขวนโคมนะคะ นี่เห็นไหมอยู่ข้างบนนะสวยมากเลย เขาแขวนโคมมาเต็ม ก็โอ้ สวย ถ้าตอนกลางคืนก็จะเห็นแบบเขาเปิดไฟนะคะ สวยงามมาก ไปค่ะ เราจะพาแบบ เดินเข้าไปที่พระธาตุนะคะ ไปกราบพระธาตุก่อนเนาะ แล้วค่อยไปซื้อโคมมาแขวน ดู โคมก็แบบ เริ่มเต็มแล้ว หาหาที่วางโคมก่อนเอ๊ะจะแขวนไว้ตรงไหนดีนะ อืม นี่นะคะ โคม สวยงามมาก โอ้ ทุกคนนี้เราก็มาแขวนโคมนะ ซึ่ง ก็อยากจะบอกว่า แขวนโคมเนี่ยเป็นหนึ่งในประเพณียี่เป็งนะคะ ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของประเพณียี่เป็ง ซึ่ง ที่นี่เนี่ยคือวัดพระธาตุหริภุญชัยนะคะ ลำพูนเนาะเขาก็จะจัดขึ้นทุกๆปีนะคะ คืองานเทศกาลอะไรนะ แขวนโคมแสนดวง ใช่ ซึ่งเราก็มาแขวนโคมทุกๆปีเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นตอนกลางคืนใช่ไหม เขาก็จะเปิดไฟอยู่ข้างบนคือสวยงามมากจริงๆ นี่ นี่คือแบบ พระธาตุนะคะ เราก็จะแบบ วันนี้เขาก็จะมีคนมา สักการะบูชาเยอะหน่อยเนาะ โอ้ดูดู คือเราสามารถแขวนโคมได้ทุกที่ที่เขาจัดเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็น ที่ยกเว้น นี่ อันนี้ก็คือ โคมส่วนหนึ่งเนาะ สวยมาก อ่ะ จะให้ดูข้างหลังเราเต็มๆ เห็นไหม หรือย้อนแสง ข้างหลังนี้คือเจดีย์ พระธาตุหริภุญชัยนะคะ ก็ของเจ้าแม่จามเทวี ก็เนี่ยเราจะบอกว่าการแขวนแขวนโคมนี่ก็คือการแบบสักการะบูชา อย่างหนึ่งนะคะ ใช่ ดูสิ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระธาตุก่อนนะคะ เรามาวัดทั้งทีนะคะ ก็คืออย่างแรกก็คือต้องเดินตรงไปไหว้พระธาตุเสมอ Let's go ไหว้พระธาตุกันค่ะปะ อิ่มใจที่ได้เข้าวัดตลอดเลยนะคะ ใช่อะ อืม ข้างบนนี้ก็เป็น แขวนโคมเหมือนกัน สวยงามมาก ตรงนี้นะคะเป็นพระธาตุหริภุญชัยเนาะ ก็ วันนี้เรามาแขวนโคมนะคะ ซึ่งทางข้างหน้าเนี่ยคือที่เราถ่ายไปใช่ไหม คือโคมเริ่มเต็มมานะคะ ก็จะเหลือส่วนข้างหลังของวัดนะคะ ก็จะมีให้มาแขวนโคมถึงเดือนตุลาพฤศจิกาเลย ก็ใครสนใจก็มาร่วมทำบุญได้นะคะ ที่แขวนโคมนะคะ โอ้ สวย ว้าว ตรงนี้คือเขาก็ยังแขวนโคมไม่เต็มนะคะ เราคิดว่าเราก็น่าจะมาแขวนโคมตรงนี้แหละ ดูสิ ก็คือข้างหน้านี่คือเขาแขวนโคมเต็มแล้วค่ะ ข้างหน้านี่คือเรียงแบบสวยงามมากเลย ก็จะมีให้ตรงนี้นะ เราสามารถแขวนโคมได้ตลอดเลยนะคะ ก็คือไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่แขวนโคมนะคะ มีเยอะเลยค่ะ ตอนนี้เรายังไม่มีโคมเลย ต้องไปซื้อโคม ใช่ โอ้ ทุกคนว่าสีไหนสวย สวยทุกสีเลยเนาะ ก็อย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าตอนกลางคืนใช่ไหม เขาเปิดไฟสว่างไสวนี่คือสวยงามมากๆเลย เราอยากอยู่ถึงตอนกลางคืนจัง สวยจริงๆอ่ะ นี่นะ เราพอเราไหว้พระธาตุเสร็จใช่ไหม เราก็จะพาทุกคนไปแขวนโคมแล้วเราไปซื้อโคมก่อนนะตอนนี้ เขาจะมีจุดให้เราซื้อโคมอยู่ตรงหน้าวัดนะคะ ใช่ ไปกัน เดี๋ยวเราจะเลือกโคมโคมสีม่วงก็สวยนะนี่คือจุดซื้อโคมเนาะ นี่นะคะเราจะซื้อโคมนะคะ เราซื้อมาสองลูก
อันนี้มันงาม
นี่คือ โคมนะคะบูชาลูกละเก้าสิบเก้าบาท
มันน้อยอ๋อแต่ก็หมอนที่ก็ไปสักกับ เป็นแรก
เราชอบสีนี้สองสีนะคะ
วันนี้คือบอลเอาชุดไปใส่เลยซื้อถุงใหม่มาใส่ ต่อเลยอ่ะ ต่อเลยเลย
มันอันนี้หลายของในคุณเนี่ย
มีเจ๊จูเจ๊แดง
อาเจจูเนี่ย
เจ๊แดง
นี่นะคะเราได้แล้วนี่โคม ไปค่ะเราจะพาทุกคนไปแขวนโคมกัน Let's go เขียนก่อนสิให้เขียนก่อน นี่นะคะก็เขียนชื่อตัวเองนะคะก็พร้อมกับครอบครัวที่เราอยากให้เขาร่วมทำบุญแขวนโคมกับเรา
เจ๊แดงมามา
เรียบร้อยค่ะ
สามร้อยมีแต่แดงอันนก มาสามร้อยก่อน
ไปกัน เราจะไปแขวนโคมกันเลย นี่นะปะไปแขวนโคมกันค่ะ ค่ะแล้วก็จะพาทุกคนไปแขวนโคมนะคะนี่เราเล็งจุดมาแล้วจะไปแขวนตรงนู้นนะคะนี่เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะที่เขาแขวนโคมเยอะๆอะ แขวนตรงนี้อยู่รู้สึกเงียบเหงา นี่นะนี่นะไม้ โคมแล้วนะไม่มี เอาที่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนตรงนี้แป๊บนึง จะแขวนแบบ ตรงพระธาตุเลยให้แบบบูชาพระธาตุ เอาน้องอยู่คู่กันนะคะใครสนใจมาแขวนร่วมกับเราได้นะ นี่พระธาตุโคมของเรานะคะอยู่คู่กับพระธาตุสวยไหม สาธุ
ก็
นี่เนาะคือบริเวณ
เราก็ทำวัดกันไปนะครับคนที่
ที่เราแขวนโคมกันนะคะ
นักธรรมโทเอกก็ทำวัดกันไป
ฝั่งนี้คือเขายังแขวนโคมกันไม่เต็มเนาะก็จะมีน้องโคมอยู่ประปรายนี่นี่นะคะนี่เดี๋ยวเราจะพาไป ดูโคมข้างหน้ากัน นี่นะคือบริเวณ ข้างหน้าเลยอะ ข้างหน้าเลยคือ โคมเยอะสุดแล้วในเนี้ย หน้าสุดนี่คือเป็นอะไรที่โคมเยอะสุดจริง แล้วก็เป็นที่ที่ถ่ายรูปได้สวยสุดด้วย ไปค่ะมาทั้งที่ต้องไปกราบวิหารเนาะ Let's go และนี่นะคะเราก็พาทุกคนมาวัดหริภุญชัยเพื่อมาแขวนโคมนะคะ นี่ นี่ก็คือข้างหลังบรรยากาศเลยนะคะเนี่ยที่แขวนโคมที่วัดหริภุญชัยนะคะ ก็ร่วมอนุโมทนาสาธุกันด้วยนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอตัวไปก่อนค่ะ
Baby, only you.